ครับก่อนอื่นเราขอ เราไม่เอาเสียงนกหวีดนะครับเพราะว่านายกแกอยู่ข้างเราแกเป็นสปอนเซอร์ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่รอบหลังนี่แกบอกว่าแกจะไม่ให้สปอนเซอร์แล้วแกจะให้สไปร์ซาบซ่าดี นะครับขออย่างนั้นขอ เสียงนกหวีดดังๆให้กับท่านนายกราเมศใจกว้างหน่อยครับ ครับ ผมที่มาวันนี้กับท่านนายกนะครับ เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่มาตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการเพื่อที่จะหยุดยั้งระงับ ทุกอย่างในเกี่ยวกับการทำงานของระบบทักษิณ ระบบทักษิณเนี่ยสั่งงานมาเป็นช่วงๆสั่งงานมาเป็นทอดๆเราเทศบาลนครเกาะสมุยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องรับใช้ระบบทักษิณ เพราะฉะนั้นในเมื่อเทศบาลเกาะสมุย จะต้องรับใช้ระบบทักษิณเพราะฉะนั้นเราจะมาขอจุดยืนจากเทศบาลเกาะสมุยว่า ยังจะรับใช้ระบบทักษิณอยู่อีกต่อไปหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ยินคำตอบของท่านนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุยราเมศใจกว้างนะครับเพราะตอนนี้ราชการทุกที่ทุกแห่งปิดหมดแล้วครับ สำนักงานผมก็ปิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ครับขอความเสียงจากท่านนายกนะครับพี่น้อง
ครับ ก็ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เมื่อวานผมไป ในจังหวัดนะครับ ในจังหวัดกับปิดหมดแล้วนะครับจังหวัดสุราษฎร์นะครับแล้วก็ เมื่อวานผมเลยสอบถามมาแต่ที่ว่า ทาง พ่อแม่พี่น้องได้มาแค่เทศบาลไหมนะครับ เป็น เข้าใจว่า เมื่อวานคนแค่มาในเทศบาลแต่จะไม่มีแล้วครับแต่จะไม่มีนะครับทำให้ผมสบายใจได้ว่า ซึ่งไม่ได้มาประกาศที่วันนี้การคนไม่มาเทศบาลอยู่แล้วนะครับครับการนั้นก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องมั่นใจได้ว่า ในเมื่อพ่อแม่พี่น้องไม่มาแล้วเนี่ยเทศบาลก็ตั้งใจปิดอยู่แล้วครับฉะนั้นปิดครับปิดครับ
ว่าปิดจนกว่านายกรักษาการนายกยิ่งลักษณ์จะลาออกใช่ไหมครับไม่ได้ปิดตามวันแล้วเปิดไม่เอานะเอาปิดจนกว่าไอ้ที่เรามาขอความร่วมมือก็คือว่าปิดจนกว่ารักษาการนายกยิ่งลักษณ์จะลาออก
เอาเป็นว่าปิดแต่ว่าพี่น้องพอใจเลยครับนะครับ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบวันนี้ ท่านนายกเดี๋ยวพบวันนี้ผมจะขออนุญาตเป็นการรวดตัวในมวลมหาประชาชนทั้งหมดสัก9 คน 5 คนเพื่อจะเข้าไปขอความร่วมมือจากแต่ละส่วนงาน นะเพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปหมดเพราะว่ามันลำบากแต่ว่าผมขอทั้ง5 คนก็คือมีอาจารย์ปรีดา นะครับ แล้วก็มีพ่อน้องเทวากำนันผู้ใหญ่พี่หลืนบนนี้ครับมาข้อครับรถเท่าว่าข้อความร่วมมือฐานจะปิดไหมครับเพราะว่ากันนั้นบางที่นายกคือปิดแต่ว่าบางคน ก็คือ ไม่ปิด ครับเรื่องการอนุญาตก็คือหมายความว่าท่านนายกเมื่อปิดแล้วเนี่ยผมไม่ใช่ปิดแต่ปากของคนที่เป็นบางคนปิดแล้วไปมุดตัวมันไปโปรตัวผมไม่เอา พอถ้าปิดแล้วคือต้องมาร่วมอุดมการณ์กันตรงนี้หรือว่าไปเจ้าแดงบาลังก์กันที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นนายกก็บอกเลยว่าถ้ามีพนักงานคนไหนจะไปรวมที่กรุงเทพนายกยอมวักเท้าแล้ววะ แต่ว่านายกวันนี้ไม่ได้เป็นการเตือนเรียกนะ เดี๋ยวพี่น้องเข้าใจว่าเป็นการเตือนเรียกทำไมหน้าเรา ไม่ใช่เอาเรื่องนี้ไปก่อน ครับเดี๋ยวผมขอให้นายกให้ประชุมหัวหน้าส่วนงานก่อน ครับ เรียกประชุมหัวหน้าส่วนงานและก็ตัวแทนของมวลมหาประชาชนก็มีผู้จัดการประธานชมรมรัฐวิสาหกิจพี่โอ๊ตกับตบมือสิครับ
เชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
ประธานชมรมรัฐวิสาหกิจมาหนึ่งคนครับผมตัวแทนผู้สื่อข่าวครับผม พี่เจมส์ครับ ครับพี่เจมส์แรกเลยครับเดี๋ยวพบพ่อตัวแทนก็คือหัวหน้าส่วนงานราชการและวิสาหกิจก็คือพี่โอ๊ตหนึ่งคนแล้วก็พี่เจมส์แล้วก็พุทธพี่เก้า นะครับแล้วก็กำนันพี่เจมส์กำนันพี่เจมส์เหรอ ไม่ นะครับพี่น้องใจเย็นๆนะใจหลุมๆใจหลุมๆลมก็ดี ครับ พอ พ้น ครับวันนี้เราปิดทางรถเลยปิดทางรถเลยครับ
ครับ ให้มั่นใจนะครับก็ถือว่าเป็ดนะครับเป็ดแน่นอนครับครับให้มั่นใจนะครับครับ
เกวันครับเกวันครับ
เป็ดจนว่าพอแม่พี่น้องจะพอใจครับ เทศบาลไม่ใช่ก็ป้อมนะครับเป็นก็ ประชาชนครับ กำลังทุกสิ่งอย่างขึ้นกับประชาชนครับ ครับให้ทุกคนสบายใจได้นะครับสำหรับผมสิ่งใดที่ป้อมช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่นะครับตามกำลังที่ความสามารถนะครับครับเดี๋ยวเราให้พี่น้องขอไปน้องได้สบายใจได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับครับวันนี้ครับ